เชียงตุง ชื่อนี้นั้น หากคุณเป็นคนชอบดูละครไทยแนวย้อนยุคแบบล้านนา คุณก็คงจะเคยได้เห็นละครเกี่ยวกับเชียงตุงบ่อยๆ จนทำให้หลายๆคนสงสัยว่าเชียงตุงนั้นอยู่ที่ไหน เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยหรือไม่ ทำไมเมื่อมีเชียงใหม่ต้องมีเชียงตุงเสมอวันนี้ทางเราช่องเขมรัฐชาแนลจะพาคุณไปรู้จักกับเชียงตุงให้มากยิ่งขึ้นภูมิประเทศของเชียงตุงนั้นมีสภาพเหมือนแอ่งกระทะ ตามประวัติศาสตร์ในช่วงแรกของเชียงตุงนั้นไม่ชัดเจน แต่มีตำนานเล่าขานกันว่า เคยเกิดน้ำท่วมใหญ่ท่วมทั่วเมืองเชียงตุง และในขณะนั้นมีฤาษีตนหนึ่งนามว่าตุงคฤาษีได้แสดงอิทธิฤทธิ์ทำให้น้ำไหลออกไปอยู่ตรงกลางเมือง ทำให้เกิดเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ เรียกกันว่าหนองตุงอันเป็นที่มาของชื่อเชียงตุง เป็นแว่นแคว้นที่มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม อุดมไปด้วยป่าไม้ และมีเจ้าฟ้าที่เข้มแข็งปกครอง จึงเฉลิมนามให้ใหม่ว่า เขมรัฐตุงคบุรีหลักฐานที่เป็นหงสาวดารของเมืองได้กล่าวไว้ว่า เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง พญาเม็งรายมหาราช เจ้าผู้ครองนครเชียงราย ได้เสด็จประพาสป่า และทรงไล่กวางทองมาจนถึงเมืองเชียงตุง พระองค์ทรงเล็งเห็นภูมิประเทศของเชียงตุง ก็พอพระทัยเป็นอย่างมาก จึงยกกองทัพมารบเพื่อยึดเมืองเชียงตุงไว้ในอาณาเขต และส่งเจ้าน้ำท่วมผู้เป็นราชบุตรไปปกครองเมืองเชียงตุง เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้ ร้อยแปดสิบหก เชียงตุงจึงเป็นเมืองลูกช้างหางเมืองหรือเมืองลูกหลวงขึ้นกับอาณาจักรล้านนาและได้รับอิทธิพลทางพระพุทธศาสนาจากล้านนาเป็นอย่างมาก ก่อนจะกลายมาเป็นเมืองประเทศราชของพม่าในสมัยพระเจ้าบุเรงนองเรืองอำนาจ และเป็นอาณานิคมของอังกฤษไปพร้อมกับพม่า ในสมัยการล่าอาณานิคมนั้นทำให้เกิดเจ้าฟ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเชียงตุงพระนามว่าเจ้าฟ้ารัตนก้อนแก้วอินทแถลงหรือเจ้าอินทแถลง ซึ่งอยู่ร่วมสมัยกับรัชกาลที่ห้าของไทย พระองค์ปกป้องเมืองเชียงตุงไม่ให้กลายเป็นเมืองอาณานิคมของจักรพรรดิอังกฤษ แต่หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์เชียงตุงก็ตกไปอยู่ในอำนาจของอังกฤษจนกระทั่งสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง รัฐบาลจอมพลแปลกพิบูลสงครามได้ส่งกำลังทหารเข้ายึดเมืองเชียงตุงและเมืองพานจากอังกฤษที่เคยเป็นของชาวสยามมาก่อน โดยมีความช่วยเหลือจากญี่ปุ่น มีข้ออ้างว่ามีประวัติและเชื้อชาติที่เหมือนกัน นอกจากนั้นกองทัพไทยยังเข้าไปโจมตีเมืองตองยีและสิบสองปันนาอีกด้วย แต่ไทยก็มิได้ปกครองโดยตรง ญี่ปุ่นช่วยให้เมืองเชียงตุงและเมืองพานมาร่วมเข้ากับประเทศไทย รวมทั้งหมดนี้ทำให้จัดตั้งเป็นสหรัฐไทยเดิมขึ้นมา แต่ก็อยู่ได้เพียงแค่สามปีเท่านั้น ก็ต้องคืนกลับให้แก่อังกฤษเหมือนเดิม เพราะญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงคราม หลังจากนั้นเมื่อพม่าขอเอกราชจากอังกฤษสำเร็จ ซึ่งในขณะนั้นเชียงตุงก็ตกอยู่ในอาณานิคมของอังกฤษ จึงทำให้เชียงตุงตกไปเป็นของพม่าเป็นครั้งที่สองตราบจนถึงปัจจุบันแต่ทนั้นไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานหลายสิบปี ลึกๆในหัวใจของชาวเชียงตุงแล้ว ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นพม่า และยังมีความหวังเล็กๆว่าสักวันหนึ่งจะได้กลับคืนสู่อ้อมอกของสยามและเชียงใหม่ ซึ่งที่เคยเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันมาก่อน